ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภา จากนี้ไปคุณจะได้รับฟังรายการ สบายสบาย โดยนันประพัฒน์เฉลิมศิลป์หิรัญ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการสบายสบายทางสถานีวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะนันประภัสเฉลิมสินหิรัญรับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ เจอกันเป็นประจำวันอาทิตย์ช่วง เก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกากับเรื่องราวของสุขภาพ สิ่งแวดล้อมและก็การมีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ เราจะเจอกันในช่วงเวลาแรกนะคะ กับเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมในช่วงโลกสีเขียว และต่อด้วยเรื่องราวน่ารู้จากสภากาชาดไทย ส่วนชั่วโมงที่สองนั้นจะเน้นเรื่องราวของสุขภาพโดยศาสตร์การแพทย์ทางเลือก และก็ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพทั่วไปค่ะ และแน่นอนที่สุดค่ะ ช่วงแรกของรายการเรามารับฟังกันนะคะว่าโลกสีเขียววันนี้มีอะไรมาฝากกัน ไปรับฟังกันเลยค่ะ
ช่วงโลกสีเขียว
กลับเข้าสู่อีกช่วงหนึ่งค่ะ กับรายการสบายๆกับโฟนนันประภัสเฉลิมสินหิรัญในช่วงโลกสีเขียวค่ะสำหรับวันนี้จะพาคุณผู้ฟังไปท่องทะเลกันนะคะ กับเรื่องราวของพะยูนค่ะ บางคนก็เรียกว่ามันเป็นเจ้าหมูทะเลนะคะ แต่ใครจะรู้ว่าพะยูนเนี่ยถือว่าเป็นผู้รักษาสมดุลของระบบนิเวศด้วย และเขารักษาสมดุลระบบนิเวศอย่างไรวันนี้เราจะได้พูดคุยกันนะคะ ซึ่งได้รับเกียรติจากท่านรองคณบดีคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และผู้เชี่ยวชาญงานด้านทะเล ดอกเตอร์ธรธำรงนาวาสวัสดิ์อยู่กับเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณโฟนครับ
อาจารย์คะ เจ้าพยูนเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ทะเลที่หลายๆคนพูดถึงกันนะคะ แล้วจนกระทั่งเดือนสิงหาคมเนี่ยรู้สึกมีวันสำคัญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพยูนคือวันอนุรักษ์พยูนแห่งชาติ เป็นยังไงล่ะคะที่มาของวันนี้อะค่ะ
เออคือที่มานะฮะก็ต้องย้อนกลับไปถึงน้องมาเรียมซึ่งก็อาจจะทุกคนคงจะรู้จักกันดีนะฮะพยูนน้อยที่เกยตื้นจากนั้นเนี่ยทางกรมทะเลก็นำไปไปช่วยนะแล้วก็แล้วก็สามารถเลี้ยงได้อยู่ช่วงหนึ่งนะครับแต่สุดท้ายน้องมาเรียมก็จากไปโดยที่มีการชันสูตรพบว่ามีขยะทะเลอยู่ในท้องนะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็ก็เกิดพอวันที่มาเรียมตายเนี่ยก็กลายเป็นวันที่ตอนนั้นเนี่ยผมในฐานะประธานคณะทำงานสัตว์ทะเลหายากนะครับ
โอ้ค่ะ
ก็เสนอให้ว่าวันนี้ควรจะเป็นวันระลึกถึงมาเรียมระลึกถึงพยูนแล้วก็ช่วยกันปกป้องสัตว์ทะเลหายากซึ่งคงไม่ใช่พาพยูนอย่างเดียวยังรวมถึงโลมาวาฬเต่าทะเลและสัตว์อื่นๆซึ่งปัจจุบันก็ได้รับผลกระทบจากพวกเรามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ แล้วที่บอกว่าพะยูนเป็นผู้ที่ช่วยในการรักษาสมดุลระบบนิเวศเนี่ย ความสำคัญของเขาในท้องทะเลนี้เป็นยังไงเหรอคะ
คือพยูนเนี่ยจริงๆแล้วสัตว์ทะเลทุกทุกตัวก็เป็นผู้ช่วยทั้งนั้นนะครับเพียงแต่ว่าความสำคัญอาจจะแตกต่างกันไปนะครับพยูนเนี่ยชัดเจนเพราะว่าพยูนเนี่ยอาศัยอยู่ในแหล่งหญ้าทะเลเป็นหลักเลยนะครับอ่าเขาจะหากินอยู่กับแหล่งหญ้าทะเลเพราะฉะนั้นเขาเองเนี่ยก็มีความสัมพันธ์กับแหล่งหญ้าอย่างอย่างใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินซึ่งก็กินหญ้าทะเลหลากหลายชนิดนะครับเมื่อพยูนกินหญ้าออกไปมันก็จะเกิดหญ้าใหม่เข้ามาแทนเกิดการเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศทำให้ระบบนิเวศเนี่ยเข้มแข็งสัตว์น้ำสามารถอาศัยอยู่ได้นะครับ จะเกิดความ แหล่งหญ้าทะเลเองเนี่ยก็เป็นแหล่งแห่งหาอาหารของพวกเราเยอะแยะมากมายยังเป็นที่เรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพเป็นระบบนิเวศทางทะเลที่ถือว่าสำคัญที่สุดหนึ่งในสามอย่างของโลกใบนี้ได้แก่แนวปะการังแหล่งหญ้าทะเลแล้วก็ป่าชายเลนนะครับถ้าเกิดพูดถึงระบบนิเวศทางทะเลที่มีความหลากหลายสูงสุดนะครับเพราะฉะนั้นพยูนเนี่ยก็คือกลายกลายเป็นเหมือนกับเจ้าแม่ประจำแหล่งหญ้าทะเลเป็นผู้ดูแลแหล่งหญ้าทะเลโดยเฉพาะเลยนะฮะซึ่งความสำคัญของพยูนก็คงไม่ผิดอะไรกับช้างในป่าครับ
ค่ะ แล้วพะยูนเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์สงวนทางทะเลด้วยใช่ไหมคะ ตอนนี้สถานการณ์ของพะยูนในบ้านเราเนี่ยเป็นยังไงเหรอคะอาจารย์
พยูนเป็นสัตว์สงวนทางทะเล ชนิดแรกนะครับตอนปัจจุบันเนี่ยเรามีสัตว์สงวนทางทะเลที่ผ่านเป็นกฎหมายแล้วนะฮะห้าชนิดก็คือพยูน วาฬบรูด้าวาฬโอมูระ ฉลามวาฬแล้วก็เต่ามะเฟืองพยูนเนี่ยเป็นอันดับแรกเลยเป็นมานานแล้วครับยี่สิบสิบปีแล้วแล้วอีกสี่ตัวก็ตามมาปัจจุบันก็จะมีเพิ่มขึ้นมานะฮะเพียงแต่ว่าต้องรอออกกฤษฎีกาอีกเช่น วาฬสีน้ำเงินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็พยูนเราก็เห็นได้ว่าคนไทยให้ความสำคัญกับพยูนเป็นอย่างมากตั้งแต่ต้นเลยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นตัวแรก ที่ได้เป็นสัตว์สงวน เมื่อสัตว์สงวนเนี่ยก็ทำให้พยูนการล่าพยูนหรืออะไรต่างๆที่อาจจะเคยมีในอดีตเนื่องจาก ความเชื่อเช่นเอาเขี้ยวมาน้ำตาพยูนคือนางเงือกอะไรต่างๆซึ่งเป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ ก็ลดน้อยลงมีการดูแลได้ดีมากขึ้นเราก็เคยมีแผนพยูนแห่งชาติระยะที่หนึ่งซึ่งจะพยายามตั้งเป้าว่าเราจะเพิ่มพยูนให้ได้อย่างน้อยปีละเจ็ดตัวซึ่งเรื่องนั้นก็สำเร็จด้วยดีต่อเนื่องกันสามปีแต่ปัญหามันมาเกิดขึ้นในปีประมาณปีหกห้า หกหกแล้วก็หกเจ็ดนะครับ เพราะว่าไม่ว่าเราจะวางแผนยังไงเราจะใช้การอนุรักษ์ยังไงรวมถึงแม้กระทั่งออกประกาศในการ ดูแลทะเลในจังหวัดตรังทั้งหมดนะฮะเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยของพยูนเป็นประกาศทางกฎหมาย เราทำได้ดีมากทุกอย่างแต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นคือผลกระทบที่เราคาดไม่ถึงเนื่องจากผลกระทบจากโลกร้อนผลกระทบจากโลกร้อนรุนแรงมากนะครับทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงที่เราเรียกกันว่าวิกฤตหญ้าทะเลนะครับหญ้าทะเลในพื้นที่จังหวัดตรังรวมทั้งจังหวัดกระบี่ตอนล่างเนี่ย ลดน้อยลงอย่างรวดเร็วนะครับ ต่อเนื่องกันตั้งแต่ปี หกห้า หกหก หกเจ็ด เนี่ยจะเห็นได้ว่าหญ้าหายไปเกือบหมดนะครับหายเป็นข่าวใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นพยูนที่แหล่งใหญ่ที่สุดของพยูนประเทศไทยซึ่งอยู่ในจังหวัดตรังเนี่ยก็เกิดปัญหาเพราะว่าหญ้ามีไม่เพียงพอพยูนก็เลยต้องแยกย้ายกระจายกันออกไปนะครับส่วนหนึ่งก็ส่วนหนึ่งก็ยังอยู่ที่เดิมแต่อีกส่วนหนึ่งก็อพยพหาหญ้ากินขึ้นมาทางเหนือไล่ขึ้นมาเรื่อยๆเพราะแนวหญ้าแถวนั้นมันต่อกันนะครับ ไล่ขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ยพญาก็ยังตายอยู่เนื่องจากโลกร้อน ท้ายสุดเนี่ยพยูนก็เข้ามาในจังหวัดกระบี่ตอนบนกับจังหวัดภูเก็ตและก็อ่าวพังงานะครับซึ่งพื้นที่นั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เดิมทีอาจจะมีพยูนอยู่บ้างแต่น้อยมากนะครับไม่ได้มีพยูนหนาแน่นแต่พื้นที่เป็นพื้นที่ที่มีการท่องเที่ยวหนาแน่นแล้วก็มีการประมงในเดิมพยูนที่เข้ามาเนี่ยก็กลายเป็นพยูนแปลกหน้าที่เข้ามาในพื้นที่ใหม่พยูนเองเนี่ยไม่ใช่พื้นที่ที่เขาเติบโตและอยู่มาอย่างตรังเป็นร้อยๆปีจากทวดถึงหลานเหลนนะครับเพราะฉะนั้นพยูนก็ ไม่รู้ว่าต้องไปกินหญ้าตรงไหนอาจจะเข้าไปติดเครื่องมือประมง ซึ่งปกติเขาก็ทำกันอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วแต่พยูนมาใหม่ไม่เคยรู้ก็ติดนะฮะหรือบางทีเนี่ยพยูนก็โดนเรือชนโดยโดนใบพัดเรือจนเสียชีวิตตามที่เป็นข่าวด้วยเหตุผลในพื้นที่ที่มาเดิมเนี่ยที่เกาะลีบงที่ตรังเนี่ยมีเรือเร็วน้อยมากนะครับแต่พอมาถึงที่ใหม่เนี่ยเช่นเกาะพีพีจากกระบี่ไปพีพีหรือจากภูเก็ตในอ่าวพังงามีเรือเร็วมหาศาลเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็เลยเกิดอุบัติเหตุไม่มีใครอยากชนพยูนแล้วครับเพียงแต่ว่า คนเรือเขาก็วิ่งเหมือนเดิม ด้วยความเร็วเท่าเดิมแต่ดันมีพยูนเพิ่มเข้ามาในเขตนี้มันก็เลยเกิดผลกระทบกลายเป็นพยูนตายเราก็เลยต้องหาทางแก้ปัญหาที่กำลังวางแผนกันอยู่สำหรับวันพยูนแห่งชาติที่จะประกาศนะฮะแนวทางพยูนต้องรอดเนี่ย เราตอนนี้เนี่ยทางกรมทะเลร่วมกับนักผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆก็สามารถที่จะสำรวจพยูนแล้วก็ เจาะจงพื้นที่ต่างๆนะฮะเป็นพื้นที่ใหม่ที่พยูนเข้ามาหากินเนี่ยประมาณสิบสองแห่งนะฮะในจังหวัดกระบี่แล้วก็จังหวัดภูเก็ตแล้วก็อ่าวพังงานะครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะต้องทำอะไรแต่หลายอย่างในพื้นที่เหล่านั้นเช่นติดป้ายให้ชะลอความเร็วออกมาตรฐานการ แจ้ง ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องทราบเข้าใจว่าตอนนี้มีพยูนเข้ามาอยู่ในพื้นที่นี้เพิ่มขึ้นนะ ช่วยลดความเร็วเรือช่วยวางทำการประมงอย่างระมัดระวังและอื่นๆอีกมากนะฮะซึ่งผมมั่นใจว่าทุกคนให้ความร่วมมือนะฮะเพียงแต่ว่าต้องลืมว่าอย่าลืมว่ามันเป็นพื้นที่ที่ไม่เคยมีพยูนมากมายมาก่อนนะครับเมื่อมีพยูนเข้ามาจำนวนมากเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความสับสนในตอนแรกแล้วแน่นอนว่าน้องพยูนจำนวนมากก็อาจจะต้องได้รับผลกระทบบางตัวก็อาจจะเสียชีวิตหรือบาดเจ็บนะฮะซึ่งตรงนี้ก็เราก็เป็นห่วงแล้วก็พยายามจะหาทางที่ทำให้ทั้งสองเรื่องเนี่ย ไปอยู่ด้วยร่วมร่วมกันได้นะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้จะแก้ต้นตอยังไงเพราะว่าต้นตอเนี่ยมันเกิดจาก สถานการณ์โลกร้อนที่ส่งผลกระทบกับหญ้าทะเลในตรังและกระบี่ตอนล่างอย่างรุนแรงจะไปปลูกหญ้าตอนนี้เราก็ปลูกไม่ได้เพราะว่าขนาดหญ้าเดิมมันยังตายหญ้าใหม่มันจะไปปลูกรอดได้ยังไงนะฮะแต่อย่างไรก็ตามในตรังและกระบี่ตอนล่างก็ยังมีพยูนอยู่อาจจะมีจำนวนลดน้อยลงแต่ก็ยังพออยู่ได้นะครับไม่ได้หมายความว่าหายไปหมดไม่เหลือสักตัวก็ยังเหลือหลายสิบตัวนะครับ
ค่ะ แล้วคราวนี้คือเนื่องจากว่าเขาเป็นสัตว์สงวนซึ่งมีมานานแล้ว เราก็จำเป็นที่จะต้องมีการอนุรักษ์ มันมีปัญหาอุปสรรคอะไรในการอนุรักษ์พะยูนที่เกิดขึ้นบ้างอะคะอาจารย์
อุปสรรคสำคัญที่สุดปัญหาสำคัญที่สุดก็คือเราทำหยุดโลกร้อนไม่ได้ กฎหมายประเทศไทยอ๋อเป็นสัตว์สงวนก็ไม่รู้จะไปทำไงเราไม่รู้จะไปจับคน เจ็ดพัน ล้านคนในโลกนี้ที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกจนทำให้เกิดผลกระทบแล้วแย่แหล่งหญ้าทะเลในจังหวัดตรังและกระบี่หายไปหมดได้ยังไง เข้าใจที่ผมพูดไหมฮะ
อ๋อ คือพอพอโลกร้อนปุ๊บเนี่ย
เราจะทำยังไงเดียวนะครับถ้าเกิดหญ้ามันไม่อยู่ใช่
ค่ะ โลกมันร้อนปุ๊บหญ้ามันไม่มี
ก็หญ้าหายหมด
พะยูนก็เลยอยู่ไม่ได้ มันเป็นทอด
พยูนก็กระจาย มันก็เหลือใช่ฮะมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าอาหารมันไม่มีอาหารมันลดน้อยลงที่อยู่ได้ก็อยู่ได้หน่อยนึงอีกพวกนึงก็ต้องหนีเพราะเดิมทีมันมีหญ้าเต็มไปหมดมันก็พอพยูนร้อยแปดสิบตัวแบ่งกันกินแต่ถ้าเกิดหญ้ามันลดลงจนเกือบหมดเนี่ยพยูนมันก็จะจำนวนมันก็ต้องลดลงบางตัวก็ต้องหนีไปกระบี่ไปภูเก็ตแล้วก็ไปอาจจะเจอเกิดปัญหาในพื้นที่นั้นอย่างที่ผมบอกไปเรียบร้อยแล้วส่วนที่เหลืออยู่ในตรังก็มีเพียงพอกับหญ้าที่เหลืออยู่ตราบใดที่หญ้ายังมีอยู่แค่นั้นพยูนมันก็มีอยู่แค่นั้นเราไม่สามารถจะไปทำอะไรได้กับการมาเพิ่มหญ้าให้
ๆอา
กลับมาให้พยูนเพราะโลกมันก็ยังร้อนอยู่ผลกระทบมันก็ยังอยู่เข้าใจนะฮะ เพราะฉะนั้นปัญหาสำคัญก็คือเราตอนนี้นี่ที่เราทำได้ก็คือไปจัดการกับพยูนที่เข้าไปอยู่ในแหล่งใหม่นะฮะอย่างที่ผมบอกไปในโครงการพยูนต้องรอดซึ่งทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็วางแผนกันอยู่ว่าจะทำอย่างไรกันบ้างตอนนี้ก็เริ่มมีมาตรการต่างๆมีการติดทุ่นมีอะไรต่างๆหลายอย่างแล้วแต่เพียงแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าการที่เราจะให้มีพยูน เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในตอนนี้เนี่ยคงจะเป็นไปไม่ได้ตราบใดที่ปัญหาของผลกระทบจากโลกร้อนยังส่งผลกระทบอย่างรุนแรงกับแหล่งหญ้าทะเลของเราอยู่ เราก็ไม่ไม่มีทางเลือกเราก็ต้องพยายามที่จะรักษาพยูนที่เหลืออยู่ให้มากที่สุดนั่นคือทางที่ทางที่ไปในณปัจจุบันครับ
โอ้ ค่ะ โอกาสในการที่เราจะเพาะ เพาะเลี้ยงพะยูนจากแหล่งเพาะเลี้ยง
ลืมไปได้เลย
ทำไม่ได้เลยเหรอคะ?
ลืมไปได้เลย ลืมไปได้เลย
อ๋อ เหรอ ขนาดนั้นเลยเนาะ
ไม่มีประเทศไหนในโลกนี้ประสบความสำเร็จครับ
โอ้ค่ะ
อาจจะมีพยูนที่ญี่ปุ่นนั่นก็คือพยูนเกยตื้นนะเขาเลี้ยงได้มาสิบยี่สิบปีแต่ส่วนพอเลี้ยงนี่ถ้าเกิดมันพอได้มันก็ไม่ต้องเป็นมันก็ไม่มีปัญหาอะไรกันมากมายแล้วครับทุกคนก็มีความสุขตายเท่าไหร่แล้วก็พอปล่อยไปเท่านั้นปัญหาคือไม่มีทาง ปัญหาคือพยูนมันไม่ใช่พอเลี้ยงกันง่ายๆขนาดนั้นปัญหาคือให้เงินมาร้อยล้านตอนนี้สภาอนุมัติร้อยล้านตอนนี้ยังทำไม่ได้เลย
โอ้ โอ้ คือธรรมชาติเท่านั้นที่จะเยียวยาพะยูนได้
มันไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายๆ
ธรรมชาติล้วน ๆ เลย
ก็เขาเป็นสัตว์ในธรรมชาตินะครับ
อืม
มันไม่ใช่หมาปอมๆเออมันต่างกัน
<chuckles> อ๋อ ผมก็คิดว่าหญ้าทะเลเราเพาะได้ไง ถ้าเราเพาะหญ้าทะเลได้
พอ
เราก็เลี้ยงพะยูนได้ไหมอาจารย์
พอหญ้าลงไปปลูกตอนนี้ยังไปไม่ไปไม่ถึงไหนเลยฮะแล้วพยูนนี่ไม่ได้กินพยูนตัวหนึ่งกินหญ้าทั้งห้าสิบกิโลต่อวัน
ว้าว
เราจะใช้แปลงปลูกหญ้าพยูนไม่ใช่ตัวเล็กๆนะครับ ตัว
อ๋อ
ตัวใหญ่กว่าหมูด้วยครับซ้ำครับยาวสองเมตรสองเมตรกว่าด้วยเพราะฉะนั้นวันหนึ่งกินสี่สิบห้าสิบหกสิบกิโลเออเราจะไปเพาะหญ้าจากไหน
โอ้ โอ้ มันเป็นไปได้ยากมาก
อ่าเอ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 างี้ดีกว่าเอาแค่เงินสำรวจพยูนให้พอก่อนฮะยังไม่ต้องยังไม่ต้องพูดถึง ตอนนี้ยังมีเงินสำรวจพยูนยังไม่แทบจะไม่พอเลยครับงานดูแค่อนุรักษ์ธรรมชาติยังไม่พอเลยครับสภาอนุมัติเงินมาเยอะๆเมื่อไหร่ค่อยมาคุยกันครับ
เนาะ <chuckles> เออ เนาะ คือหลาย ๆ อย่างก็ต้องใช้งบประมาณตรงนี้ด้วยนะคะ แล้ว แล้วถ้าสมมุติว่าเราจำเป็นที่จะต้องอนุรักษ์พะยูนจริง ๆ จัง ๆ ขึ้นมาเนี่ย จากหลาย ๆ ภาคส่วนความร่วมมือทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน เราควรต้องทำอะไรยังไงบ้างคะอาจารย์?
ที่ชัดที่สุดก็ลดขยะครับ ลดเพราะว่าอย่างที่มาเรียมตายวันพยูนแห่งชาติมาเรียมก็กินขยะเข้าไปเราก็รู้กันอยู่วันพยูนแห่งชาติก็เกิดขึ้นมาเป้าหมายหลักของเราก็คือให้คนทุกคนมีส่วนร่วมก็คือในเรื่องของการลดขยะทะเล อันนั้นมันชัดเจนอยู่แล้วเพราะงั้นถ้าเกิดเราลดขยะได้มากเท่าไหร่มันก็ช่วยพยูนได้มากเท่านั้นเพราะว่าพยูนไม่ได้ตายเพราะโดนเรือชนแล้วติดเครื่องมือประมงอย่างเดียวพยูนที่กินขยะตายก็มีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นทุกคนมีส่วนร่วมได้แล้วผมคงไม่ต้องอธิบายนะฮะว่าเราจะลดขยะ ได้อย่างไร
ด้วยวิธีไหน ยังไง อันนี้น่าจะรู้จักและตระหนักกันเองอาค่ะ
ทุก ทุกคนกันรู้กันหมดแล้วนะครับพี่เนอะก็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 พยายามให้มากขึ้นนะฮะวันในวันก็เพื่อให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องพูดตามตรงว่าปริมาณขยะทะเลที่ลงมาในทะเลไทยก็ไม่ได้ลดลงครับ แล้วก็
ค่ะ
เต่าทะเลหรือสัตว์อื่นๆก็ติดขยะทะเลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยซ้ำเพราะว่าขยะทะเลมันไม่หมดไปปีต่อปีฮะพลาสติกมันลงมาอยู่ สี่สิบห้าสิบ ปีเพราะฉะนั้นเท่ากับเราปล่อยไปเท่าไหร่ไอ้ที่มีอยู่แล้วมันก็มีอยู่แล้วปล่อยก็มีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าถ้าเกิดเรายังปล่อยด้วยอัตราเท่าเดิมมันก็จะยิ่งสัตว์ก็ยิ่งตายมากขึ้นอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าทุกคนช่วยกันได้ก็คือลดตอนตรงนี้ให้มากที่สุดขณะที่อยู่ในทะเลแล้วอาจจะมีการเก็บมีการอะไรต่างๆเท่าที่ทำได้แต่ตราบใดที่ข้างบนยังปล่อยลงไปเรื่อยๆเก็บให้ตายก็ไม่หมดเพราะว่าเดิมของเดิมก็มีของใหม่ก็เข้ามาเก็บเท่าไหร่มันก็มันก็สู้ไม่ไหว
ค่ะ งั้นขอให้เน้นย้ำอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ถึงวิธีการของการให้ความสำคัญและร่วมกันอนุรักษ์พะยูนค่ะ ให้ ให้เราตระหนักกัน โดยเฉพาะเรื่องแรกเลยคือเรื่องของขยะ อาจารย์มีอะไรอยากฝากไว้เพิ่มเติมไหมคะ
ฝากง่ายๆก็คือขยะทะเลก็คือพยายาม ใช้ถุงลดขยะด้วยวิถีทางทุกอย่างโดยเฉพาะขยะใช้แล้วทิ้งนะฮะเอ่อแล้วถ้าเกิดเจอขยะไม่ว่าใครทิ้งเราจากเราเก็บได้เราก็เก็บไปตามชายหาดตอนนี้ผมก็เห็นเด็กๆช่วยกันเก็บขยะน่ารักมากนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็ช่วยกันพาเด็กเก็บขยะนะฮะเอ่อไม่ใช่ไปเก็บปูเสฉวนมาเล่นแต่เปลี่ยนไปเก็บขยะที่เราปล่อยลงไปเอากลับคืนมาเอ่อเรื่องพวกนั้นทำได้ทุกคนทำได้คือเราจะไปสนใจว่าใครจะทำหรือใครจะแยกขยะไม่แยกขยะ เราทำของเราครับ เราทำของเรา
อืม
ถ้าเกิดเราสนใจอย่างนั้นเราก็ไม่ต้องบอกว่าทำไมโลกมันเป็นอย่างนี้ทำไมทุกคนไม่รักโลกเราเริ่มที่ตัวเราครับเราเริ่มที่ตัวเราถ้าเกิดเราทำของเราได้เราไม่จำเป็นต้องแคร์คนอื่นทำไมเราทำเรื่องดีแล้วต้องแคร์ชาวบ้านเลยว่าคนอื่นเขาจะทำไหมไม่ทำก็ช่างมันนะฮะเออเราแค่เรามั่นใจว่าเราทำดีเรารับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นเรารักน้องพยูนและเราลงมือทำครับ
ค่ะ ก็ร่วมมือร่วมใจกันนะคะ คนละไม้คนละมือ เราจะเป็นส่วนหนึ่งของกำลังที่สำคัญในการที่จะช่วยกันอนุรักษ์ไม่เว้นแต่พะยูนนะคะ หมายถึงสัตว์ทะเลทั้งหลายทั้งปวงเพื่อรักษาระบบนิเวศให้สมดุลค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ ดอกเตอร์ธรณ์ ธำรงนาวาสวัสดิ์ รองคณบดีคณะประมง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และผู้เชี่ยวชาญงานด้านทะเลค่ะ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ